สวัสดีครับ จิ๊กซอว์ต่อฝันกลับมาพบกับน้องๆแล้วครับ เมื่อวานเราได้คุยกับพี่กิ่ง ที่ทำงานประจำในประเทศไทย แต่วันนี้เราจะได้พบกับพี่ผาย นักการทูตที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศ จะมีประสบการณ์อะไรสนุกๆมาเล่าให้พวกเราฟังบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ กับช่วงมืออาชีพแชร์ประสบการณ์
โอ้โห Oscar ตรงนี้มีธงหลายประเทศมากเลยนะเนี่ย
ค่ะไหนลองมาทดสอบความรู้นักการทูตตัวน้อยกันค่ะว่ารู้จักธงประเทศไหนบ้าง
อืม เอาเลยครับน้องออ Oscar
อ่ะลอง Oscar ดูครับ
อิสราเอล
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
ฟินแลนด์
อืม
อันนี้
ประเทศไหนอีก
อียิปต์
ถูกต้อง
อันนี้ อาร์เจนตินา
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ไอร์แลนด์
อืม
รัสเซีย
รัสเซียใช่
อันนี้ โมร็อกโก
โมร็อกโกใช่
อันนี้ ไม่รู้
ไม่เป็นไรอันนี้อันไหนอีกไหม
อันนี้ ไทยแลนด์
อ่า
อันนี้นิวซีแลนด์
ถูกต้อง โหรู้จักหลายประเทศเลยนะคะเนี่ยเก่งมากๆเลย สุดยอด
จะเก่งเกินไปแล้วนะ น้อง Oscar
พี่ไฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือเจ้าของความฝันว่าที่นักการทูตคนต่อไปน้อง
ค่ะ
Oscar ค่ะดีได้ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะยินดีใจที่ได้เจอรุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามาเป็นนักการทูตนะคะ
ค่ะ อืม
พี่พาไปทำงานที่ไหนมาบ้างอะคะ
พี่พายเพิ่งไปทำงานที่แรกนะคะที่ประเทศที่มีชื่อยาวมากๆ ชื่อเป็นทางการเนี่ยก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือเรียกสั้นๆว่า UAE คนไทยหลายคนเนี่ยจะจำว่าเป็นประเทศดูไบแต่จริงๆดูไบแล้วเนี่ยเป็นแค่เมืองหนึ่งเป็นรัฐหนึ่งใน UAE เท่านั้น Oscar เคยไปเที่ยวมายัง
เคยไปดูไบค่ะ
เอาเคยไปดูไบหรอแล้วเจออะไรบ้างคะเห็นอะไรบ้างชอบประทับใจอะไรบ้าง
ประทับใจตอนไป ล่องทะเลทราย
ดูไบเนี่ยเป็นประเทศที่นี่เลยสำหรับการท่องเที่ยวเลย แต่พี่เนี่ยอยู่ที่กรุงอาบูดาบีที่เราเรียกคำว่ากรุงเนี่ยเพราะว่ากรุงเราจะใช้กับเมืองที่เป็นเมืองหลวง capital city ซึ่งอาบูดาบีเนี่ยก็ เป็นรัฐที่ดูแลรัฐอื่นๆอีก 6 รัฐของ UAE
พี่พายไปอยู่นานเท่าไหร่อะครับ
พี่พายอยู่ที่นู่น 4 ปีครับเพราะว่านักการทูตรุ่นเด็กๆเนี่ยทุกคนเนี่ยเวลาออกไปทำงานที่ต่างประเทศ หรือว่าที่พวกพี่ๆเรียกว่าออกโพสต์หรือว่าออกประจำการเนี่ย จะต้องอยู่ 4 ปี แล้วเราก็จะ take turn เราจะกลับมาที่กรุงเทพแล้วก็ออกไปใหม่อีก 4 ปี แล้วก็กลับมาแล้วออกไปใหม่อีก จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการสร้างโปรไฟล์ของแต่ละคนครับ
พี่กิ่งบอกว่ามีสถานทูตกับสถานกงสุลครับเลยผมอยากถามว่าสถานทูตกับสถานกงสุลมันต่างกันยังไงอะครับพี่พาย
โอเค Oscar ลองนึกถึงภาพว่าทุกคนเป็นทีมไทยแลนด์ ทั้งหมดเนี่ยเป็นทีมไทยแลนด์ ในแต่ละประเทศเนี่ยเราจะมีสถานทูตซึ่งใหญ่ที่สุดลงมาเนี่ยก็จะมีสถานกงสุลก็คือแปลว่าสถานกงสุลอยู่ภายใต้สถานทูตเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่สถานทูตดูแล
เหมือนแฟรนไชส์
เหมือนแฟรนไชส์ in a sense แต่ว่าตัวสถานกงสุลเองเนี่ยงาน จะมีความเฉพาะเจาะจง specific มากกว่า สถานทูตเนี่ยเราดูทุกอย่างเลย เพราะว่าในสถานทูตเนี่ยมีท่านทูตอยู่ จะดูแลทุกเรื่องเลย จะดูแลเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ วัฒนธรรม หรือว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ต้องไปเจอคนใหญ่คนโตไปเจอ ประธานาธิบดี หรือว่าไปเจอทูตประเทศอื่น ๆ เป็นตัวแทนประเทศไทยในการทำสิ่งนั้น ในขณะเดียวกันเนี่ยสถานกงสุลใหญ่เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วคำว่ากงสุลก็คือ consular consular เนี่ยเราทำอะไรบ้าง consular คือการดูแลคนไทยในต่างประเทศ มีเรื่องวีซ่าด้วยสำหรับคนในประเทศนั้นๆ อยากมาเที่ยวประเทศไทยมาทำวีซ่าประเทศไหนที่ต้องทำวีซ่าก็จะมาทำวีซ่าที่สถานกงสุลเพราะฉะนั้นนอกจาก consular work เนี่ยเขาก็ต้องทำเรื่องธุรกิจด้วย เขาก็จะต้องดูเป็น business matching Oscar พอทราบไหมว่ามีสถานทูตแล้วก็สถานกงสุลทั่วโลกกี่ที่
เอาแล้วครับ โดนคำถามทดสอบความรู้กันแล้ว มาดูกันครับ ว่าน้อง Oscar จะตอบได้ใกล้เคียงหรือเปล่า
คิดว่าน่าจะมีสักกี่ที่คะ
150
อุ๊ยอ่ะไม่ไกลไม่ไกล ตอนนี้เรามีทั้งหมด 99 ที่แล้วทั่วโลก
ผมก็ไกลอยู่นะ
ใช่ใช่
150กับ 190
ใช่ใช่
99 กับ 150 เนี่ย ก็ดูไม่ห่างกันจริง ๆ นะครับ จริง ๆ ใช่ไหมครับพี่พาย
ก็เป็นตัวอย่าง
พี่พายพูดภาษา ดูไบได้ภาษา
ภาษาอาหรับิกเหรอ
อาหรับิกได้
ภาษาอาหรับิกก็ก่อนพี่ไปเนี่ยเขาก็ให้เรียนนะ ให้เรียนแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันติดโควิด ก็เลยเรียนไปนิดเดียว แต่พอไปถึงก็พอที่จะใช้ชีวิตได้ก็
แนะนำตัวให้
พอ <laughs> ได้ก็مرحبا أنا ناتون في سفارة مملكة التايلاندية เป็นชื่อนัทออนะคะ มาจากอยู่ที่สถานทูตประเทศไทย
เท่มากเลยที่ได้ภาษาที่สามน้อง Oscar พูดภาษาที่สามได้ไหมคะ
สุดยอด
นอกจากไทยแล้วก็อังกฤษแล้ว
ได้สเปนค่ะ
โดนทดสอบความสามารถจากพี่ๆอีกแล้วนะครับ โชว์ให้เขาเห็นไปเลยครับน้อง Oscar ลุยเลย
Me llamo Oscar, tengo 10 años, mi cumpleaños es el
อ่า
8 de mayo.
อ่า
ไม่ 100% sure มันถูกนะ
แปลว่าอะไรคะแปลว่าอะไร
ไม่เป็นไรมีพูดชื่อใช่ไหมคะแล้วก็พูดอายุ
อ๋อแปลว่า ใช่
อ่า
แล้วก็พูดถึงวันเกิด
เก่งมาก
ลอดตัวไปนะ Oscar เก่งเหมือนกันนะเด็กคนนี้เนี่ย
นอกจากเรื่องภาษาที่เราควรมีทักษะอะไรอีกบ้างคะ
พี่เองมองว่า ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทักษะได้ไหมแต่ว่ามันคือ quality ที่เราสามารถ เปลี่ยนแปลงและปรับตัวเองได้เสมอ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า resilient ใช่ไหมก็คือการปรับตัวเองอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ได้ ในชีวิตหนึ่งเราถูกส่งไปอยู่ในหลายประเทศมากเลยที่วัฒนธรรมไม่เหมือนกัน คนไม่เหมือนกันคิดไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรานึกออกปะถ้าเกิดเราสามารถปรับแปลงได้ตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนี่ยปรับตัวเองให้เข้ากับในแต่ละประเทศได้ ในแต่ละสถานการณ์ได้เนี่ย พูดภาษา ต่างภาษาหลาย ๆ ภาษาได้เนี่ย มันทำให้เราอะสามารถทำ mission ต่าง ๆ ได้อย่างสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมี resilience เนี่ยมันจะเป็นทักษะหนึ่งของนักการทูตในการที่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในได้ทุกสถานการณ์ แล้วก็สามารถได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ประสบความสำเร็จได้ในทุกภารกิจเลย
แล้วอย่างสมมติว่าถ้าอายุเท่าน้อง Oscar อย่างเงี้ยค่ะแล้วอยากจะมี resilience ควรจะฝึกยังไงอะค่ะ
Oscar ชอบเที่ยวอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย Oscar ก็คือได้อันนี้ข้อได้เปรียบแล้วว่าน้องอะได้เห็นว่าแต่ละวัฒนธรรมอะแตกต่างกันยังไงใช่ไหมคะ
The culture.
อเมริกันแบบหนึ่งใช่ไหมคะดูไบแบบหนึ่ง
Yeah. เพราะว่าทุกประเทศเขาพูดไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
กินไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
แล้วก็ใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน
ถูกต้องแล้วพอน้องเขารู้แล้วเนี่ยเวลาน้องเขาต้องใช้ทักษะเหล่านี้แล้วเวลาน้องเขาต้องเข้าไปอยู่ในกับกลุ่มคนเหล่านี้น้องเขารู้แล้วว่าต้องกินอะไรต้องพูดภาษาอะไรเพราะฉะนั้นอันนี้คือหนึ่งในตัวอย่างของการมี resilience ค่ะ
พี่พายมีเรื่องอะไรที่พี่พายภูมิใจมากที่สุดตอนพี่พาย ทำงานอยู่ที่ประเทศอื่นหรืออยู่ในเอมบ s ซีไหมครับ
โอ้ตอนนั้น พี่ไฮไปถึงที่ UAE เป็นอาทิตย์ที่2ของการไปทำงานที่โน่นไปถึงปุ๊บตอนนั้นได้รับหน้าที่เป็นกงสุลก็คือดูแลคนไทยใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นเนี่ยคือมีคนไทยคนหนึ่งที่โดน
อืม
kidnap ไป
โห
ใช่โดน kidnap ไปแล้วเขาก็พยายามติดต่อนะเขาพยายามติดต่อออกมาจนติดต่อกับพวกเราได้สุดท้ายแล้วเนี่ย พี่ๆที่สถานทูตพี่พายและทีมงานเนี่ยติดต่อตำรวจไป พยายามติดต่อตำรวจไปคุยเป็นภาษาอาหรับิกกันโหพยายามคุยว่า มันมีคนนี้อยู่จริงๆต้องไปช่วยเราต้องไปช่วยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ช่วยเขาได้ออกมาเราก็พาเขาไปอยู่ใน shelter shelter ก็คือเป็นสถานที่ที่เราให้เขาไปพักก่อนใช่ไหมคะก่อนที่เราจะส่งกลับมาประเทศไทยแล้วเข้าไปเจอเขาเนี่ยคือเขาก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าเขาตอนนั้นเขาไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงดีเขานึกว่าเขาจะแบบ ไม่รอดแล้วไม่ได้กลับประเทศแล้วไม่ได้กลับบ้านแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ไปช่วยเขาออกมาได้แล้วก็ส่งเขากลับประเทศไทย
เป็นภารกิจที่ฟังและใจฟูจริงๆนะครับพี่น้องชาวไทยคนไหนที่อยู่ต่างแดนได้ฟังแบบนี้แล้วสบายใจเลยล่ะครับ รับฟังประสบการณ์จากพี่ๆมืออาชีพไปเต็มๆแล้วต่อจากนี้ก็ถึงเวลาของน้อง Oscar ว่าจะสามารถผ่านบททดสอบของอาชีพนักการทูตไปได้หรือไม่ ต้องมาติดตามกันต่อในตอนหน้าแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนลาไปแล้วสวัสดีจ้า